สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยเรสซิ่งครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เฮงการาจแน่นอนที่สุดแล้วก็มีอะไรให้ดูอินเยอะแยะมากมาย วันนี้เราจะมาดูแบบคร่าวๆเลยนะ เดี๋ยวก่อนที่จะมาคุยแบบเต็มๆ นี่เลยฮะเฮงการาจที่สุดเลยครับ โอ้โห แต่ละอย่างในนี้เราบอกเลยว่าสุดๆทั้งนั้น โดยเฉพาะโต๊ะอันนี้เป็นเครื่องเครื่องยนต์เครื่องบิน ที่ผมเป็นคนที่ชอบมาก
ทำมานาน
เซฟิโร
พัดลมไม่พอไอ้ไอ้ชาร์จ
มีนี่เนี่ยก็อดซิลลา
พัดลมมันใหญ่
คิงคอง แล้วก็มีนิสสัน ต้องบอกเลยนะว่า เยอะจริงๆ แต่วันหน้าเราค่อยมาเจาะลึก วันนี้ก็พามากับจิโร่จิโร่
สวัสดีครับ
กำลังจะกลับอเมริกา
พรุ่งนี้แล้วครับ
พรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้น้าแมนก็เลยแวะมาหน่อยหนึ่ง
นี่ ใช่ครับ
มาทวงของคืน <laughs> ไม่ใช่ พอดีมารับไปส่งด้วย
น้าแมนใจดีไปส่งเดี๋ยวผมไปส่งผมที่ที่ตึกลุง
อืม
ใช่
เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเราก็ต้องบอกว่านี่ครับพี่เฮง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันหน้าผมจะพาเพื่อนๆมาแอบดูหน่อยนะ
ได้เลยครับ
จะมาเจาะลึกกันเนี่ย เราให้ดู โอ้โห ดูแต่ละ rare item ถ้าญี่ปุ่นเขาเรียกชื่อว่า
คันนี้ฮะอ๋อ
ครับ
เออฮาโกสุกะ
ก็บอกเลยว่ามีอยู่ไม่กี่คันในประเทศไทย
ใช่ใช่
นี่ครับ
ให้ดู sneak peek
บอกเลยว่าเครื่องยนต์ต้องเปิดมาแล้วเป็นดูดสด
อันนี้เดิม
จะ อันนี้ยังเดิมๆ แต่ถ้าดูดสดนะ โอ้โห แจ่มมากเลย แล้วยังมีถึงเจ้า สามห้าคันนี้
ๆอันเดี๋ยวมามามาข้างหน้าพานั่งได้นั่งได้นะ
กี่ม้านะครับ รอบหน้าพานั่งครับ
ตอนนี้พันหกร้อยยี่สิบเจ็ด
พันหกร้อยยี่สิบเจ็ดแรงม้า
ล้อ torque พันแปด
torque พันแปด ขับสี่ ผมบอกตรงนะ ถ้าพี่กระชากทีผมขนหัวลุกอะ่ะ
อ๋อ
ผมบอกเลยระดับ หนึ่งพัน ม้าเนี่ย torque ระดับนี้ ศูนย์ถึงร้อยไม่ต้องกลัว
ตอนนี้ boost high boost ที่สามจุดสองบาร์
จี๊ด สามจุดสอง บาร์
สามจุดสองบาร์
โอ้โห บอกเลยว่าสุด
ที่ที่ว่าไปต่อไม่ได้เพราะน้ำมันตอนนี้ใช้ E ร้อย
อ๋อ อีร้อย
เออแล้วมันหมดละสุดละ
ออกเทน
หมดละ
ออกเทนหมดละ
ต้องคิดก่อนว่าจะคราวหน้าจะใช้น้ำมันอะไร <laughs> หาสูตรก่อน
<laughs> หาสูตรแป๊บหนึ่ง
เพิ่มแรงม้า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันหน้าเราจะพามาบุกกันแบบเต็มๆ ซึ่งผมเคยได้ขึ้นไปดูทั้งหมดแล้วล่ะ บอกเลยว่าแต่ละอย่าง rare item ตรงนี้ก็แบบสุด คันนี้ก็สุด ทุกอย่างสุดมากๆ และผมมีสิ่งหนึ่งที่ชอบเหมือนกันคือเรื่องของเครื่องบิน
อืมเครื่องบิน
เราชอบเหมือนกัน
ใช่
เพราะงั้นเดี๋ยววันหน้าจะพามาดูรวมถึงตอนนี้เอามาจอดก่อน กับนี่เลย Honda Pilot Gen สี่
คราวหน้าเปลี่ยนเครื่องฮะ
เออ เปลี่ยนเครื่องเหอะ
เปลี่ยนเครื่องครับ
ต้องไปหาจากอเมริกามาป่ะ
น่า จริงเหรอค่าค่าส่งมันเท่าไหร่อะครับ
อืมเดี๋ยว
มีใครรู้บ้างค่าส่งเท่าไหร่
มีมีไหมคนนั้นน่ะชื่ออะไรนะ
ในไทยไม่มีอะครับเครื่อง เอช สองสอง
โอ้โหแพง
จริงเหรอครับ เอช สองสอง แพงเหรอครับ
เดี๋ยวถามเพื่อนให้
อ๋อพอมีไหมครับ
เดี๋ยวถามเพื่อนให้
ผมผมว่าผมว่าน่าจะมีปัญหาปะเก็ตหรืออะไรไม่รู้ตอนเนี้ยเพราะว่าน้ำมันหายตั้งแต่เปลี่ยนหม้อน้ำมาครับหม้อน้ำกับพัดลมไม่ได้มีปัญหาไม่รั่วไม่อะไรแต่ว่าน้ำหายไม่รู้เป็นเพราะอะไร
อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอบหน้าเปลี่ยนเครื่องพี่เฮงมีแนะนำไหมครับ เครื่อง
เอาเอาเดี๋ยว
นึก
สายฮอนด้าอย่าต้องถามน้าแมนดีกว่า
<laughs> ผมมีเพื่อน
นึกว่าจะถามพี่เฮงมีเครื่องไหม
เอาอะไรนะ เอาอะไร
เอา เอช สองสอง เอ ครับ
เอช ยี่สิบสอง เอออโต้
ใช่ ไป กระปุกครับ
กระปุกกระปุก
ไม่เอาออโต้ดิในเมืองเชื่อดิ
จริงเหรอมันจะไม่สนุกอะสิ
โอ้
อ๋อใช่ใช่
ขี่ในเมืองแล้วมันเมื่อยไหม
เมื่อยครับ
เออ
ผมตะคริวกินมีวันหนึ่งผมไปค้างตรงสะพานรถติด
อืม
แล้วแบบเหยียบคลัตช์ตลอดเงี้ย
อืม
ตะคริวกินขานิ้วงอเงี้ยครับโอ้โห
นิ้วล็อกเลยนิ้วล็อก
นิ้วล็อกทรมานมาก
ต้องบอกนะ เมื่อก่อนอ่ะผมก็เป็นผู้ที่คลั่งไคล้ในเรื่องของการเหยียบคลัตช์เดี๋ยวนี้เหรอ ขอโทษครับ ขออนุญาตทิ้งอุดมการณ์แป๊บนึง ไม่ไหว ยุคนี้ติดหนัก แต่ถ้าออกต่างจังหวัดจะใช้เกียร์กระปุก ในเมืองก็ยกให้เขาแล้วกัน
โต้อย่างเดียว
เอาเอากระปุกเอากระปุกแล้วกันคันนี้เนาะเพราะมัน
ออโต้
daily ด้วยขับเล่นด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมี
อ่ะโอเค
daily คันหนึ่งแล้วกันเป็นออโต้อะไรอย่างงี้
โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ก็มาดูคร่าวๆ เดี๋ยววันหน้าเราจะพามาพูดคุยกับ นี่เลยพี่เฮงการาจที่เรียกว่ามีของที่ผมเข้าไปแล้วผมตาลุกวาว หลายคนอาจจะเห็นในจากหลาย ๆ ที่ที่เขามาสัมภาษณ์แหละ แต่ของผมอะไม่มีโอกาสสักที เพราะว่าพี่เฮงคิวค่อนข้างแน่น
เดี๋ยวติดต่อมาเลยส่งไลน์มาเลย
ได้ได้ขออนุญาตนะครับพี่ ขอบคุณมาก ขอบคุณล่วงหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะ เดี๋ยวพามาดู แต่ถ้ามีอะไรติดมือกลับบ้านต้องขอโทษอย่าแจ้งความกันนะครับ